พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ พระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังในแถบอีสานนั้นก็มีมากมาย หลายท่านเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ หลวงปู่พรหมมาเขมจาโร พระเกจิอาจารย์แห่งแดนอีสาน ท่านมีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีตาไฟ และเป็นผู้มีวิชาอาคมศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง เป็นศิษย์ของสมเด็จลุน แห่งนครจำปาสัก ท่านเป็นพระที่มีอภิญญาบารมีแก่กล้า เป็นพระลึกลับอยู่บนยอดเขาห่างไกลผู้คน มุ่งบำเพ็ญจิตภาวนาเป็นสำคัญ นับได้ว่าท่านเป็นที่พึ่งของชาวพุทธที่แท้จริง หลวงปู่พรหมมาเขมจาโร นามเดิม แก้ว เป็นบุตรของพ่อแก้ว อ่อนจันทึก กับแม่สีดา อ่อนจันทึก เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่บ้านกุศกร อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง อายุได้ สิบเอ็ด ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร อยู่กับสมเด็จลุน เป็นลูกศิษย์สมเด็จลุน ศึกษาวิชาอาคมต่างๆอยู่หกพรรษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สมเด็จลุนถึงแก่มรณภาพ หลังจากทำบุญอุทิศส่วนกุศล เก็บอัฐิสมเด็จลุนแล้ว ได้เดินทางออกไปยังจังหวัดสกลนคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ อุปสมบทเป็นพระภิกษุ อยู่ที่พระบาโพนสัน อำเภอท่าพระบาทบริคำชัย ประเทศลาว และได้สร้างวัดอยู่ที่นั่น พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไปสร้างวัดป่า สอนวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ที่บ้านหินบักเปง ร่วมสำนักเดียวกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์เสา พระอาจารย์วิโรจน์รัตโนบล และพ่อแม่ศรีทัศน์ ท่าอุเทน หลังจากนั้นได้ออกธุดงค์ไปประเทศลาว ไปธุดงค์ตามป่า ตามภูเขา และพำนักอยู่ที่ภูเขาควาย ได้ศึกษาศาสตร์และศีลกับปู่ฤาษีอาจารย์ใหญ่ที่นั่น เป็นเวลา สี่สิบห้า พรรษา จึงได้ออกวิเวกลุกขมูลเพียงลำพัง ไปจำพรรษาอยู่ที่ภูเห็ดละโงก ประเทศกัมพูชา ซึ่งบริเวณนั้นเรียกว่า สามเหลี่ยมนกแขก จำพรรษาอยู่ที่นั่นประมาณเก้าพรรษา ก็ออกธุดงค์ไปตามเขตชายแดนประเทศไทย ลาว เข้าไปจนถึงประเทศพม่า ไปจำพรรษาอยู่ที่ภูพนมฉัตร สามเหลี่ยมทองคำ เป็นเวลาสามพรรษา จากนั้นออกธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย ลาว พม่า กัมพูชา และประเทศอินเดีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้มาปักกลดชั่วคราว อยู่ที่วัดบุปผาวัน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ได้สร้างเหรียญรุ่นแรก ชื่อเหรียญสำเร็จพรหมมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เดินทางจากโขงเจียม ไปตั้งสำนักสงฆ์ อยู่ที่เวินเพาะ ปากห้วยไร่ บ้านสำโรง ได้ออกโปรดสัตว์ แผ่เมตตา ให้แก่พวกลาวอพยพที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เดินทางออกจากเวินเพาะ ปากห้วยไร่ ออกธุดงค์ไปปักกลดที่บ้านม่วง สร้างโบสถ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อช่วยสร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ออกวิเวกรุกขมูล ไปอยู่วัดถ้ำแสงธรรมพรหมาวาส บ้านแก้งปลาปก อำเภอปากชม จังหวัดเลย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ออกเดินทางจากจังหวัดเลย มาจำพรรษาที่บ้านดงนา อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้สร้างวัดถ้ำสวนหินผานางคอย และบำเพ็ญธรรมอยู่ที่วัดนี้มาตลอด ด้วยกุศลแห่งธรรมแผ่ไพศาลทั่วไป มีพุทธศาสนิกชนให้ความนับถือ และศรัทธา จนมีศิษยานุศิษย์มากมาย เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ กล่าวกันว่า หลวงปู่พรหมมา ท่านมีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีตาไฟ มีวิชาอาคมเข้มขลัง ต่อมาได้ธุดงค์ข้ามมายังฝั่งไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงปู่พรหมมาได้เห็นว่า ถ้ำสวนหินภูกระเจียว ในเดือนหงาย จะมีสัตว์ป่านานาชนิดวิ่งกันขวักไขว่ เหมาะแก่การฝึกปฏิบัติตน จึงได้บำเพ็ญเพียรตั้งแต่นั้นมา คืนวันนั้นสัตว์ป่านานาชนิดออกวิ่งขวักไขว่ ประการหนึ่งว่า เจ้าที่ต้อนรับหรือขับไส เพราะชาวบ้านบอกว่าเจ้าที่ของเขาลูกนี้แรงมาก ไม่มีพระธุดงค์รูปใดหรือใครมาอยู่ได้ แต่หลวงปู่บอกว่าเขาออกมาแสดงความชื่นชมยินดี ท่านยังนั่งสมาธิพบว่าเจ้าที่อาราธนาให้พักอยู่ที่เขาลูกนี้เถิด ท่านต้องการอะไรท่านจะได้ พวกเขาจะจัดหามาถวาย จากนั้นหลวงปู่ก็ออกบิณฑบาตแผ่ส่วนกุศลให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง และได้นำความผาสุกมาสู่ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง มีความร่มเย็นเป็นสุขกว่าแต่ก่อน หลวงปู่พรหมมาโปรดญาติโยมสม่ำเสมอ และช่วยดูแลชาวบ้านดงนาและหมู่บ้านใกล้เคียง ขนาดนั้นบนลานยอดเขาภูกระเจียว ได้ก่อสร้างโบสถ์กึ่งศาลาการประเรียน มูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งหลวงปู่พรหมมาเจริญพรว่า ฟ้าประทานให้ และยังบอกด้วยว่า เรื่องประวัติส่วนตัว แม้จะมีคนจ่ายห้าแสนก็ไม่เปิดเผย หรือใครจะจ่ายสักล้าน ก็จะบอกว่าตัวเองเก่ง หรือมีอภินิหารอะไร ใครอยากรู้ให้ไปดูเอง ที่ถ้ำสวนหินผานางคอย ภูกระเจียว เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลวงปู่พรหมมาได้มรณภาพอย่างสงบ ด้วยโรคหัวใจ สิริอายุรวม หนึ่งร้อยห้า ปี ณ วัดธาตุวราราม จังหวัดเลย วัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างมีด้วยกันหลายรุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นล้วนมีประสบการณ์ และสร้างอภินิหารให้แก่ผู้บูชาอย่างมากมายก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่